มาจะกล่าวบทไป ถึงหัวใจผู้ชายคนนี้ อยากมีรักสักที ใจนี้เดียวได้ มานาน สอนรักมาปักกลางใจ เมื่อเธอมาใกล้ทำหัวใจ ฉันสั่น เธอนั่นคือนางในฝัน ที่ใจของฉันมันรับว่าใช่ เลย นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแน่งนายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเคี้ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่ากันลืมสาวชาวนาคนซื่อชื่อรวง ได้เจอคนเล็บแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเออสวงคนซื่อชื่อรวงคนเลยไม่ห่วง ไม่สน
ฟังคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่าครับเทรนเนอร์แต่ละท่าน
ขึ้นมาเพลงนี้เพลงแรกอยากบอกรักเธอ มันตรงสเปคอะนึกออกไหมมันตรงสเปคของเราเลย ซึ่งเราร้องเพลงแหล่เพลงอย่างนี้อยู่แล้ว ซึ่งเพลงลิเกก็จะเป็นกลอน มันจะไปไปได้ไปด้วยกันได้ดีได้สวย ขึ้นเกริ่นมาสวยงามมาก พอเข้าเพลงที่สองปุ๊บ เพลงเร็ว พอเพลงเร็วปุ๊บตัวเองไม่ค่อยถนัดนึกออกไหมมันก็จะมีบางคำที่รวบคำบ้าง ความชัดเจนหรือความแข็งแรง มันก็ยังไม่ไม่ค่อยกระชับ ถือว่าวันนี้โชว์รวมๆแล้วพี่ พอใจแล้วก็ชื่นชมค่ะ
มาที่เทรนเนอร์ไฮครับ
ค่ะ ก็ขอชื่นชมกับครั้งแรกของการมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองนะคะมินิคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตหนูทำได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วลูก ถ้าจะเป็นคอนเสิร์ตของเราจริงๆ หนูต้องเป็นกันเองให้มากกว่านี้กับคนดู ให้คนดูเข้าถึง ให้คนดูจับต้องเราได้มากกว่า มันจะดูมันจะดูเป็นอะไรที่ได้ใจคนดูมากๆเลยรู้ไหมลูก ไม่อยากจะติอะไรเลย ขอชื่นชมกันละกันวันนี้นะคะ ขอให้หนูได้เป็นศิลปินอย่างที่ใจคิด ขอโชคดีค่ะ
คุณเดินมาถึง สี่ คนสุดท้ายแล้ว เหลืออีกก้าวเดียวเท่านั้นที่คุณจะมีโอกาสเป็นลูกทุ่งไอดอล ความรู้สึกตอนนี้ หลังจากโชว์จบแล้ว รู้สึกยังไง
ที่หนูทำไปจบลงไปสักครู่เนี้ยหนูทำจากใจหนูจริงๆ แล้วก็คิดว่า รางวัลที่จะได้หรืออะไรเงี้ยมัน มันไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับหนูแล้วค่ะมันรู้สึกว่า วันนี้หนูได้ทำให้ทุกคนเห็นว่าหนูมีศักยภาพหนูสามารถเป็นศิลปินได้ ค่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้นะโม แอล หก ด้วยนะครับ